การจัดวางฮวงจุ้ยห้องครัวค่ะ มีความสำคัญมาก ในการ เร่งพลังโชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นห้องครัวเนี่ย การจัดวางจะต้องไม่ให้เตาไฟกับ น้ำพิฆาตกันเด็ดขาดเลยนะคะ นี่ก็คือ ซิงค์น้ำที่เราล้าง ถ้วยชามใช่ไหมคะ เราวางไว้ในแนว เดียวกันได้ แต่จะต้องมีช่วงระยะห่างค่ะ ระหว่างเตาไฟกับน้ำ และก็เราใช้ ชั้นวางเพื่อเป็นเขตแดนกั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้น้ำไม่ปะทะกับไฟแล้วค่ะ อันนี้คือวิธีแก้นะคะ และสำคัญเตาไฟเนี่ย ก็จะต้องไม่ปะทะกับประตูทางเข้าบ้าน ไม่งั้นจะทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย เงินหาเท่าไหร่ก็ ต้องไหลออกใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนั่นเองนะคะ พอเราแก้ปัญหาแบบนี้ได้ เราจะรู้เลยว่าชีวิตเราดีขึ้น การเงินหาเท่าไหร่ก็เก็บได้ และมีโอกาสทางการเงินเข้ามาตลอดค่ะ นี่ก็คือการจัดฮวงจุ้ย แบบถูกต้องนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนจะไม่เป็นอย่างนี้ นี่ก็คือได้รีโนเวทใหม่แล้วก็จัดใหม่เพื่อให้ถูกต้องตามฮวงจุ้ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นมุมนี้จึงเป็นมุมที่ เกี่ยวข้องกับน้ำได้นะคะ อันนี้ก็คือปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็เครื่องกรองน้ำ โซนด้านนี้จึงเป็นเรื่องของน้ำ ส่วนโซนด้านนี้ เป็น เตาแก๊สแล้วก็พัดลมดูดอากาศได้นะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ง่ายๆค่ะ บ้านหลังเล็กๆ เราก็สามารถ ที่จะจัดให้มันถูกฮวงจุ้ยได้นั่นเองนะคะ หวังว่าจะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ในการในการจัดวางฮวงจุ้ยนะคะ ให้แยกแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะได้ฮวงจุ้ยที่ถูกหลักนะคะ ถึงแม้ว่าด้านข้างนั้น อ่า โซนนั้นเป็นห้องน้ำก็จะต้องไม่จัดเตาไฟไปใกล้ เพราะฉะนั้นเราต้องมองเลยว่าโซนนั้นเป็นน้ำนะคะ โซนนั้นเป็นน้ำ โซนนี้เป็นเตาไฟนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ